ในปัจจุบันนี้นะคะ บัตรประชาชนถูกนำมาใช้รับสิทธิ์ต่างๆมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดบัญชีธนาคาร ทั้งการสมัครงาน หรือการส่งข้อมูลเพื่อทำธุรกรรมออนไลน์ หลากหลายรูปแบบหลากหลายช่องทาง ดังนั้นค่ะ สำเนาบัตรประชาชนก็นับเป็นสิ่งจำเป็นอันดับแรกที่ต้องใช้เป็นหลักฐาน แต่ปัจจุบันเรียกได้ว่ามิจฉาชีพมีกลโกงสารพัดค่ะ ซึ่งถูกนำไปใช้ในทางผิดกฎหมายโดยวันนี้นะคะ เรามี ห้า ขั้นตอนในการเซ็นรับรองสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนอย่างไรให้ปลอดภัย ป้องกันมิจฉาชีพนำไปใช้หาประโยชน์ค่ะ หนึ่ง ถ่ายหน้าบัตรประชาชนเพียงด้านเดียวและไม่ถ่ายหลังบัตรค่ะ สอง ขีดเส้นคู่ขนานคร่อมบนตัวสำเนา แต่ห้ามขีดทับใบหน้านะคะ เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยป้องกันมิให้มิจฉาชีพนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ สาม เขียนรายละเอียดกำกับไว้เสมอ เช่น เพื่อเปิดบัญชีธนาคารเท่านั้น เป็นการระบุวัตถุประสงค์เพื่อการใช้งานให้ชัดเจนป้องกันมิจฉาชีพนำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่นค่ะ สี่ เขียนระบุวันเดือนปีที่ใช้สำเนาบัตรประชาชน ป้องกันการนำไปแอบอ้างที่นอกเหนือจากวันที่เราเซ็นเอกสารค่ะ ห้า เขียนสำเนาถูกต้องพร้อมเซ็นชื่อรับรองด้วยปากกาสีดำ ทับลงบนสำเนาแล้วถ่ายเอกสารซ้ำบัตรประชาชนของเราค่ะโดยวิธีนี้นะคะ มิจฉาชีพจะนำไปใช้แอบอ้างได้ยากกว่า เพราะเครื่องถ่ายเอกสารบางประเภท สามารถเลือกดูดสีของปากกาออกได้ค่ะ การใช้ปากกาดำจึงจะปลอดภัยมากกว่าค่ะ โดย ห้า ขั้นตอนนี้นะคะ สามารถนำไปใช้กับเอกสารอื่นได้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่ ห้า ขั้นตอนนี้บางหน่วยงานราชการบางบริษัทยังไม่รับรองการเซ็นเอกสารสำเนาบัตรประชาชนแบบนี้ในการสมัครงานค่ะเพราะจะถูกมองว่าเป็นเอกสารเสียทันที จะดีกว่าไหมถ้าทุกหน่วยงานเปิดรับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนำไปสวมรอยค่ะ